นี่มาดูว่าภูมิสี่ก็มีภูมิอะไรบ้างก็มีกามภูมิมีจิตทั้งหมด54ดวง มีชาติของจิต4ชาติมีครบหมดเลยตรงนี้ เป็นภูมิที่ ทำงานได้ทุกงานทุกสถานการณ์ที่นี่ นะ ถ้าอดทนได้ก็จะได้ภูมิที่ดีต่อไปถ้าอดทนไม่ได้ก็ลงไปต่ำกว่านี้อีกเรียกว่าอบายภูมิ เริ่มที่ภูมินี้เป็นภูมิที่ยังไม่ลงนะ แต่พร้อมที่จะลงจะขึ้นได้หมด ถ้าขึ้นก็สงบขึ้นเรื่อยๆจิตสงบขึ้นจิตเริ่มรู้ความจริงขึ้นเรื่อยๆต่อมาก็ภูมิที่สองคือ รูปภูมิ ภูมินี้เป็นภูมิของสมาธิแล้วจิตมีสมาธิมีความตั้งมั่น อกุศลเริ่มอกุศลหายไปหมดแล้วเหลือแต่กุศล วิบากและกิริยา เพราะเป็นภูมิที่ดีแล้วภูมิที่ประเสริฐแล้ว ภูมินี้ก็จะมี ภูมิรูปภูมิก็จะมี เป็น เขาเรียกอะไรเป็นภูมิของ จิตที่มันอยู่กับรูปอ่ะมันมีความตั้งมั่นมันเจริญมันทำงานอยู่ที่รูป เรียกว่ารูปภูมิคือมีสมาธิตั้งมั่นอยู่ที่รูป อยู่ที่รูปก็คือตั้งแต่ฌานหนึ่งถึงฌานสี่ ฌานแต่ว่าสภาวะที่มันกดที่มันตั้งอยู่ปักหลักอยู่ ปักหลักอยู่ในรูปพูดง่ายๆ รูปอะไรก็รูป28นี่แหละ มันยังอยู่ตรงนี้ มีทั้งหมดเนี่ย ตรงนี้15ดวง นะมี3ชาติมี15ดวง นะมีกุศล5ดวง กุศลวิบาก5ดวง กิริยา5ดวง ต่อมาก็เป็นภูมิของ รูปภูมิ รูปภูมิเนี่ยเป็นภูมิที่ เป็นจิตล้วนๆเป็นจิตเพียวๆนะ เพราะฉะนั้นสมาธิอันนี้มันตั้งอยู่ที่ความรู้สึก ความรู้สึกยินดีความรู้สึกพอใจความรู้สึกอะไรต่างๆที่มันดีๆนะ แต่ว่าที่ไม่มีรูปแล้ว จิตอยู่ความรู้สึกอย่างเดียว แต่ความรู้สึกเหล่านี้เป็นรู้สึกของกุศลกุศลที่ทำไว้ดีๆ ถึงมันเป็นกุศลมันก็ยังมีการปรุงแต่งอยู่ เพราะมันยังไม่พ้น มีทั้งหมด12ดวงนะมีกุศล4ดวงกุศลวิบาก4ดวง และกิริยา4ดวง มี3ชาติ ชาติกุศลชาติวิบากชาติกิริยา ต่อมาก็โลกุตระภูมินะโลกุตระภูมิเนี่ย มีจิตทั้งหมด8ดวงมี2ชาติ นะมีชาติกุศลและก็ชาติวิบาก นะชาติกุศล4ดวงชาติวิบาก4ดวง มี2ชาติ นะภูมินี้ภูมิที่จะพ้นจากภพภูมิแล้วนะต่อไปก็จะเรียกว่าอมตะธรรมหรือว่านิพพาน